สวัสดีครับวันนี้ผมมายืนอยู่ที่สวนยางบ้านนาเร่งนะครับนะก็คืออำเภอกิ่งอำเภอนบพิตำนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชกาคนที่ยืนแก่ๆผมก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับนะคนรู้จักเหมือนกันนะครับก็คือชาวที่สอบถามผีตาตรงนี้ก็คือมียางตายนึ่งหมากไหมพี่
ก็ใช้ได้เลย
ใช้ได้มีประมาณสักกี่ต้นนะพี่
ไล่ตอนเละ
ได้ต้นนะ
ไล่ตอนเละ
อ่า แล้วก็ข้องของผีตาตรงนี้คือมีเนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่ผี
สิบหลายว่าตรงนี้
สิบไร่นะครับนะก็คือทุกวันก็ตัดยางนี่ก็คือค่ายน้ำยางว่า
สามที่เป็นที่
อ่าทำก็คือทำทำเป็นเป็นก้อนนะครับนะก็คือค่ายเป็นเศษยางนะครับนะก็คือเอ่อถ้านี่เดือดทำไมถึงค่ายเป็นเศษยางผีทำไมไม่ค่ายน้ำยาง
คือว่าผู้ใดที่ที่การเก็บเก็บทุกวันนะ
อ๋อนะครับก็คืออ่า
เราสะดวกได้ไปทำงานอื่นกัน
อ่าครับนะครับก็คือวันนี้เนี่ยครับผมจะมาทำการทดลองให้เกิดส่วนผีตานะครับก็อยู่ก็คือผมก็ตอนยางที่เป็นยางตายนึ่งนะครับนั่นก็คือห้าตอนแล้วก็ผมจะฉีดยางดีให้ด้วยก็ประมาณสักสองสามเที่ยวนะครับเพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับวันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกเลยนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูตอนนี้นะครับนะตอนนี้ก็คือนี่ผีตาบอกนิดตอนนี้ตายนึ่งมานานแล้วไหมผี
ติดทุ่มเป็นปีเลยปีเลยเลย
ทุ่มเป็นปีแหละครับนะก็คือเนี่ยสภาพ
อ่าปีสองปีค่ะ
สภาพต้นยางนะครับก็คือด้านนี้ด้านนี้นะครับนะก็คือเห็นตัดวิดเดียวนะพี่นะ
มันการนี่มันตายนึ่งเลยขวานี่ขอ
เอาตายนึ่งแล้วนะ
ขอตัดถึงมันไม่เอา
อ่า นะครับนี่ก็คือเริ่มตัดไอ้นี้ผมมาเข็มนี้ก็คือตายนึ่งยังไม่ออกแล้วนะครับการแล้วการลงลงมาขึ้นตรงข้างบนโน้นนะพี่นะ ลองขึ้นบนนี้ใช่ไหม อ่านะครับก็คือการการนานยางก็ไม่ค่อยมีอ่าไม่ไม่ออกแล้วก็คือให้ฐานเกษตรกรได้รู้ว่านะครับก็คือผลิตภัณฑ์ก็คือวันนี้ปุ๊บเนี่ยผมได้ใช้ยางที่ว่าคำว่ายางสายนึ่งไงก็เห็นเลยว่าเขาตัดมานะครับก็คือช่วงนึงยางก็หยุดไล่ไปแล้ว
อะไรต่ออันก็ไม่เอาแล้วไม่ ไม่ไม่ไม่
นะครับแต่ผลิตภัณฑ์ของบริษัท Organellelife คือตัวอีเลเซอร์วันกับตัวพาร์ทเวย์นะคือมาช่วยเหลืองของกรณีรักษาเรื่องของโรคโรครานะครับนะก็คือโรคเส้นดำอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับต้นยางนะครับเดี๋ยวก็วันนี้ก็ให้ให้ผมชี้ได้เลยนะครับนะชี้ได้เลยนะครับวิธีการชี้ก็ไม่ยากนะครับก็คือผลิตภัณฑ์ของบริษัท Organellelife ก็คือชายทางยางดีก็ได้ด้วยยิงดีเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ยางสายนึงนะครับนะวิธีการฉีดนะครับ วิธีการฉีดก็คือฉีดจากโคนเลยนะครับให้สุดมือเลย นะครับให้สุดมือเลย นะครับสำหรับการฉีดนะครับนะยางสายนึ่งเนี่ยก็คือมันจะมีระบบการฉีดนะครับก็คือทุกสามวันเนี่ยฉีดได้ครบสี่หน นะครับ ทุกสามวันเนี่ยฉีดได้ครบสี่หนหลังจากนั้นนะครับก็คือเจ็ดวันครั้งก็สี่สี่หนนะครับแล้วก็สิบห้าวันครั้งสี่หนแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเกษตรกรผมต้องข้อเกษตรกรเลยครับก็ให้ดูแลรักษานะครับแล้วก็คือชายเดือนละครั้งหรือว่าถ้าเมื่อคนได้ขยันนิดก็ชายสิบวันครั้งยิ่งดีนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูตอนอื่นต่อนะครับนะ อ่าสำหรับนี้ตอนเล็กนะครับ อ่ามาดูอีกตอนหนึ่งนะครับ ทุกได้นะครับปีตาไม่ต้องรีกเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็คือไม่ใช้สั้นเคมีนะครับนะตัวนี้เป็นสั้นอ่าอินทรีย์นะครับนะก็คือทุกกลางตายทุกหมดทุกไรหมดก็ยังไม่ตายเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวครับผมจะให้ดูวิธีการฉีดยางปกติฉีดหน้ายางปกติเอาตอนไหนดีเอาตอนนี้นะครับนะโอเค ปกตินะครับนะก็คือวิธีการฉีดก็เราฉีดแค่นี้เองก็เสร็จแล้วครับ นี่คือการฉีดยางแบบปกตินะครับ อ่าถ้ามันยางไก่นึ่งฉีดรอบต้น นะครับอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ เลยข้องกับตายนึ่งค่ายพอตายนึ่งถึงค่ายเลยสิตอนตอนสิบตอนไม่ขนาดค่ายเลย พอไม่ตีไวทำอะไร ไวน่ะไปมันทุกข์กัน
ปี
สี่ปี
หน้าเดียวสี่ปี
หน้าเดียวสี่ปีนะ อืม แล้วก็
นี่บนสายกับเหลืองนั้น
นี่ก็กี่ปีแล้วยางแปลงนี้
ประมาณสิบ สามสิบสี่ปีแล้ว
สิบสามสิบสี่ปี สิบสามสิบสี่ปีนี่ขึ้นหน้าไหนหน้าสอง
หน้าที่สาม
หน้าสามเนาะ สี่ปีหน้าสามตอนแรกตอนเปิดครั้งแรกทำยางในยางแผ่น
ยางแผ่น
ยางแผ่นนะ หลังจากนั้นมากี่ปีทำยางแผ่นแปลงนี้
ทำอยู่ประมาณสามปีสี่ปีทำยาง
สามปีสี่ปี
แล้วทำเศษยาง
ทำเศษยาง โดยปกติทำยางแผ่นเนี่ยแปลงนี้นะ กี่ไร่นะสิบไร่ใช่ไหม
สิบไร่
สิบไร่ได้อยู่ประมาณกี่แผ่นได้ ตอนนั้น
ประมาณเปิดกรีดใหม่นะ
ห้าเปิดกินใหม่
ปีแรกถึงปีที่สามได้ประมาณสิบห้าสิบหกแผ่น
สิบห้าสิบหกแผ่นหลังจากนั้นก็แสดงว่าสามปี เข้าปีที่สี่ปีที่ห้าเริ่มลดลงหรือว่าขึ้น
ลดลงลด
ลดลงมาเรื่อย แต่ปุ๋ยอะไรนี่ก็ใส่ตามปกติ
ตามปกติ
ปกติอืมแล้วช่วงนั้นน่ะในในยางสิบไร่เนี่ยเริ่มที่จะตายนึ่งในปีปีไหน
มาปีที่แปดที่เก้าแล้วมันก็เริ่มแล้ว
อ๋อเริ่มแล้วใช่ไหมที่แปดที่แปดที่เก้าก็ยังอยู่หน้าแรกอยู่ยังไม่ได้ขึ้นหน้าอยู่หน้าแรกอยู่นะ
ยังยัง อยู่หน้าที่สองก็เริ่มแล้ว
เพราะ หน้าที่สองก็เริ่มเลยใช่ไหมยางที่นี่คือใช้พัน
หก
หกหกศูนย์ศูนย์นะหกศูนย์ศูนย์ไม่ได้มีไม่ได้มีแซมพันธุ์อื่นเลย
ศูนย์ศูนย์หกร้อย ไม่มีไม่มี
ส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะปลูกพันธุ์คือหกศูนย์ศูนย์หมด
หกศูนย์ศูนย์ส่วนมากเลย
ส่วนมากเลยใช่ไหมครับแล้วตอนหลังมาเนี่ยที่เขาปลูกกันใหม่เนี่ยเริ่มจะใช้พันธุ์อะไรกันละ
สามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่งทำไมถึงเปลี่ยนพันธุ์ไปเอาสามหนึ่งหนึ่งครับ
ก็ไอ้สามหนึ่งหนึ่งเปลือกมันหนาแล้วก็น้ำยางมันข้นกว่าโรคก็น้อยกว่า
โรคน้อยกว่าอืมพยายามศึกษาก็หาว่ายางนะยางพันหกร้อยเนี่ยสมัยก่อนปลูกก็คือได้น้ำยางดีแต่โรคเยอะ
ได้น้ำยางดี โรคมันเยอะ
อืมต่อมาสามห้าหนึ่งมาปรับปรุงและพัฒนาว่าต้องการก็คือ ไม่ค่อยเป็นโรคได้น้ำยางดีด้วยมากกว่าพันหกร้อยหรือไล่ๆกันน้ำยางที่ที่ที่คิด
ครับ คือน้ำยางมันมันก็ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันแล้ว
แต่ปัญหาโรคจะน้อยกว่า
โรคมันน้อยกว่า
โรคน้อยกว่า อืม
เปลือกยางมันก็หนากว่าเรากรีดง่ายกว่า
ครับ ครับ อืมสภาพที่เนี่ยฝนตกชุกไหมฮะ
ฝนตกชุกปีได้ตัดประมาณร้อยยี่สิบร้อยไม่ไม่ไม่เกินร้อยห้าสิบวันหรอก
ไม่เกินร้อยห้าสิบวัน
ไม่เกินร้อยห้าสิบวัน
อืมก็แสดงว่าตกเฉลี่ยก็ประมาณสามเดือนกว่า
อ่า
นะสามเดือนกว่าตัด
แล้วเวลาใบมันร่วงประมาณเดือนเมมีนาเมษา
เมษาก็ต้องหยุดพักแล้วช่วงนั้นหยุดพักแล้ว
ต้องหยุดพัก ประมาณสองเดือนครึ่งสามเดือน
สองเดือนครึ่งนะครับแล้วก็เวลาใส่ปุ๋ยตอนนี้ใช้ยี่ห้ออะไรกันอยู่หรือว่าไม่ระบุแล้วแต่
ตอนแรกใช้ก่อนก่อนเปิดหน้านะ
ครับ
ก่อนกรีด
ครับ
ใช้ห้าเฮาอยู่ มีตัวแทนเขามาทดลองให้
อ๋อใช้ม้าเงาอยู่ มาเสนอ ครับผม ตกกระสอบละเท่าไหร่ได้ของม้าเงา
ประมาณตอนนั้นช่วงนั้นห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโลครับ
ห้าสิบกิโลรู้สึกว่าห้าร้อยกว่าบาท
ห้าร้อยกว่าบาทนะ
ห้าร้อยกว่า
เป็นปุ๋ยชีวภาพ
เป็นปุ๋ยชีวภาพ
ชีวชีวภาพนะอืมแล้วใส่มาใส่ประมาณกี่ปีได้ของม้าเงา
ใส่อยู่ประมาณห้าหกปี
ห้าหกปีเลยเนาะห้าหกปีอืมห้าหกปีนี่ก็กับแปลงอื่นเนี่ยที่เขาเขาใช้ได้ยางไตนึ่งเยอะด้วยไหมไปไปไปดูข้างๆแปลงเราเนี่ยมีไตนึ่งก็เยอะ
ก็ก็มีด้วยมีด้วย
มีเหมือนกันนะ
ครับ
สภาพต้นยางไตนึ่ง แล้วปกตินี่เนี่ยอะไรแก้ปัญหากันยังไงอะไรยางไตนึ่งนี่ทำยังไง
ปล่อยทิ้งไว้มากรีดไม่ออกเปิดหน้าไม่ออกก็โค่นขายไม้เลย
ก็ปล่อย คนขายไม้เลยใช่ไหมครับอ๋อโดยเฉลี่ยต้นถ้าขายไม้นี่ตกต้นประมาณกี่ตังค์ได้ที่นี่
มันมันขึ้นอยู่กับอายุของต้น
ของตรงต้นยางนะ
ต้นเล็กต้นใหญ่
อ๋อต้นเล็กต้นใหญ่ถ้าเกิดต้นต้นประมาณขนาดเนี้ยที่เขาราคาเขาอยู่ที่ประมาณ
ถ้าต้นใหญ่ นี่ตกประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยบาท
ห้าร้อยถึงหกร้อยบาท ระหว่างถ้าว่าตัดต้นแล้วก็ปลูกใหม่กับถ้าเกิดมียางมามีมีมีผลิตภัณฑ์มาช่วยให้น้ำยางไหลเนี่ยจะเลือกโค่นต้นหรือว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์
ใช้ผลิตภัณฑ์ดีกว่า
ดีกว่านะ
ครับผม
เพราะว่าถ้าโค่นแล้วก็ต้องปลูกใหม่ปลูก
โค่นแล้วคือกว่าเราจะโค่นหมดทั้ง ทั้งทั้งแปลงเนี่ยคือต้องใช้เวลา
ครับ โอ้ใช้เวลาด้วยแล้วก็ตังก็ได้แป๊บเดียวก็หมดแล้ว
ใช้เวลา ครับผม
แต่ถ้ายังได้น้ำยางนี่เรายังได้อีกหลายปียังได้เงินมากกว่าอีก
ได้หลายปีนี่นี่ ตัดมาประมาณสิบสามสิบสี่ปีนี่
ครับ
นี่กว่าจะโค่นนะได้อีกประมาณสิบสามหรือสิบสี่ปี
ครับ อืมใช่ใช่แต่นี้ไอ้ยางที่ตายนึ่งเนี่ยเวลาเราใส่ปุ๋ยเราใส่ด้วยไหม
คือส่วนมากแล้วใส่ไปมันก็เปลืองปุ๋ยคือไม่ใส่เลย
ไม่ใส่เลยใช่ไหมครับ
ไม่ใส่ปล่อยทิ้งเลย
ปล่อยทิ้งเลยแต่ก็แต่ในใจลึกๆก็มีความหวังอะนะ
มีความหวัง
<laughs> มีความหวังนะ นั่นแหละ
คือที่ที่ไม่โค่นทิ้งเผื่อมันจะออกขึ้นมา
ใช่นั่นแหละผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยเกษตรกรปลูกยางนะครับจำนวนสิบไร่แต่ผลสุดท้ายตัดยางได้ประมาณแค่สี่ร้อยต้นสามร้อยกว่าต้นจริงๆมีเจ็ดร้อยต้น
เจ็ดร้อยต้น
อ่า
ต้นละเจ็ดสิบห้า
ครับ
ไร่หนึ่งเจ็ดสิบห้า
ไร่เจ็ดสิบห้าอ่าเจ็ดสิบห้าต้นก็เจ็ดร้อยห้าสิบต้น
ไร่หนึ่งเจ็ดสิบห้าต้น เจ็ดร้อยห้าสิบต้นได้ประมาณที่มันเหลือจากตายนึ่งแล้วนะเหลือประมาณห้าร้อยห้าร้อยกว่าตาย
สิบ ครับ โอ้ห้าร้อยกว่ากว่าก็แสดงว่าตายประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ตาย ตายยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ก็เป็นเนื้อที่ก็ประมาณก็ สามไร่สี่ไร่
ใช่
มันตายทิ้งหมดเลย
ตายเลยนะ นี่แหละวันนี้ครับบริษัท Organelle Life ก็จะพยายามพยายามเอาต้นยางที่ตายนึ่งและให้น้ำยางกลับมาได้ณปัจจุบันตอนนี้นะฮะผมเอามาใช้กับผลิตภัณฑ์กับสวนยางทางภาคใต้เนี่ยสิบสองเดือนสิบสองเดือนสมาชิกที่ใช้กันไปทั้งหมดสิบสองเดือนตอนนี้นะซื้อจอกเพิ่มขึ้นไม่ได้ซื้อซื้อแปลงเพิ่มขึ้นนะซื้อจอกเพิ่มขึ้นจากยางตายนึ่งแล้วก็ได้น้ำยางกลับมาเนี่ยก็พี่น้องชาวเกษตรกรยอมรับใช้แล้วได้ผลจริงๆนะครับวันนี้ผมก็อยากจะว่าเรามาแก้ปัญหากันถ้ามีผลิตภัณฑ์อย่างนี้ บอกจะบอกพี่น้องไหมว่าให้เขามาใช้กันเถอะอย่าโค่นเลย นะครับพี่
อยากจะเชิญชวน พวกที่อยู่ข้างเคียง
ครับ
ถ้าผมได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ผลดีผมจะ
ครับ ครับ
ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ใกล้ๆกัน
ครับ
ลองมาหันมาใช้
หายมาใช้กันดูนะครับ
ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดู
ครับดีกว่าเราไปโค่นเนาะ
ดีกว่าโค่นขายไม้
ครับผมโอเคครับวันนี้ก็พี่ออสเนี่ยนะครับเจ้าของแปลงสวนยางนี้ที่เรามาฉีดในครั้งแรกที่จะมาดำเนินการที่นครศรีธรรมราชเพื่อให้ได้ผลผลิตตามต้องการนะครับวันนี้ก็ผมขอขอบคุณมากครับพี่ออสนะครับว่าเรามาบันทึกภาพวันนี้นะครับเดี๋ยวก็ครั้งต่อไปเราจะมาเปิดขีดแล้วว่าน้ำยางที่ตายนึ่งจอกหรือไม่ครับวันนี้ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ